จังหวัดร้อยเอ็ด ถวายพระพรชัยมงคล และทำบุญตักบาตร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา วันที่ 8 มกราคม 2568 เวลา 7:30 นาที นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ประจำปี 2568 โดยมีนายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ภายในพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล และผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และออกรับบิณฑบาต โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในท้องถิ่น นำแนวคิดที่เป็นสากล รวมถึงทรงประทานพระอนุญาตแบบลายมัดหมี่แก่ช่างทอผ้า ชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรักและความสุขให้แก่ชาวไทย รวมทั้งประทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่ม ทุกเทคนิคสามารถนำเป็นต้นแบบได้ เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนเศรษฐกิจฐานราก อันเป็นพลังที่จะสืบสานความเป็นไทยให้คงอยู่สืบไป